เอฟ สิบหก Fighting Falcon คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงและใช้งานอย่างแพร่หลายมากที่สุดในโลก ผลิตโดยบริษัท General Dynamics ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งปัจจุบันดูแลโดยบริษัท Lockheed Martin หลังจากมีการโอนสิทธิการผลิตไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง มีขีดความสามารถรอบด้าน และสามารถรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ นับตั้งแต่เริ่มใช้งานในปีคศศาลา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เอฟ สิบหก ได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศหลายประเทศทั่วโลก เอฟ สิบหก ถือกำเนิดขึ้นจากโครงการ Lightweight Fighter ที่เน้นการออกแบบเครื่องบินขับไล่น้ำหนักเบา มีอัตราการเร่งสูงและความคล่องตัวในสนามรบโดยเป้าหมายคือสร้างเครื่องบินที่มีต้นทุนต่ำกว่า เอฟ สิบห้า แต่ยังคงรักษาความสามารถในการรบอย่างเต็มที่ เครื่องต้นแบบของ เอฟ สิบหก เริ่มบินครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และได้รับความนิยมทันทีจากรูปแบบการออกแบบที่ทันสมัยและระบบเทคโนโลยีใหม่ที่นำมาใช้ หนึ่งในนวัตกรรมที่โดดเด่นของ เอฟ สิบหก คือระบบ Fly-by-Wire หรือระบบควบคุมการบินด้วยสัญญาณไฟฟ้า ซึ่งแทนที่สายเคเบิลและระบบกลไกแบบเดิม ช่วยให้การควบคุมเครื่องบินแม่นยำและรวดเร็วขึ้นอย่างมาก รวมถึงช่วยให้นักบินสามารถควบคุมทิศทางได้แม้ในสถานการณ์ที่เสถียรภาพต่ำ นอกจากนี้ยังมีที่นั่งนักบินแบบเอนหลัง สามสิบ องศา เพื่อช่วยลดแรง G และเพิ่มความทนทานในระหว่างการบินที่มีการเคลื่อนไหวรุนแรง เอฟ สิบหก มีความสามารถในการปฏิบัติภารกิจหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศ การสกัดกั้นการลาดตระเวน หรือการโจมตีภาคพื้นดิน เครื่องบินสามารถติดตั้งอาวุธได้หลายชนิด เช่นจรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ เอ็ม เก้า Sidewinder เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม จรวดอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม ระเบิดธรรมดารวมถึงปืนใหญ่อากาศ เอ็ม หกสิบเอ็ด วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ในแง่ของสมรรถนะ เอฟ สิบหก สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดกว่าแมคสองหรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยการบินประมาณ สี่พันสองร้อย กิโลเมตร และสามารถบินขึ้นจากรันเวย์ระยะสั้นได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ เอฟ สิบหก ยังสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในระยะทางไกลโดยไม่ต้องลงจอด เอฟ สิบหก ได้รับการพัฒนาในหลากหลายเวอร์ชัน โดยรุ่นพื้นฐานคือ เอฟ สิบหก เอ ที่นั่งเดี่ยว และ เอฟ สิบหก บี สอง ที่นั่ง ต่อมาได้มีรุ่นปรับปรุงอย่าง เอฟ สิบหก ซี ดี ซึ่งติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ ระบบเรดาร์ที่ทันสมัยและเพิ่มขีดความสามารถในการใช้อาวุธที่แม่นยำขึ้น และรุ่นล่าสุดคือ เอฟ สิบหก วี หรือ เอฟ สิบหก Viper ที่มาพร้อมกับเรดาร์ เอ อี เอส เอ คอกพิทแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบรบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และความสามารถในการเชื่อมต่อกับระบบรบอื่น ๆ ได้อย่างเต็มรูปแบบ เอฟ สิบหก ถูกใช้งานโดยกองทัพอากาศมากกว่า ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกรวมถึงไทยซึ่งกองทัพอากาศไทยเริ่มใช้งาน เอฟ สิบหก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด โดยจัดหาในรุ่น เอฟ สิบหก เอ บี และต่อมาได้เพิ่มเติมรุ่น เอฟ สิบหก เอ บี Block สิบห้า โอ ซี ยู และ เอฟ สิบหก เอ บี เอ็ม ยู ที่ได้รับการอัปเกรดระบบการรบให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ เอฟ สิบหก ของไทยยังเคยถูกนำมาแสดงในการฝึกซ้อมและแสดงโชว์อากาศยานในงานระดับนานาชาติหลายครั้ง เหตุผลที่ทำให้ เอฟ สิบหก ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องคือการออกแบบที่ยืดหยุ่นและการดูแลรักษาที่ค่อนข้างง่าย มีต้นทุนการใช้งานต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่อื่นๆในระดับเดียวกัน และสามารถอัปเกรดให้ทันสมัยได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างหลัก ทำให้ยังคงใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในยุคที่เครื่องบินขับไล่ล่องหนหรือ stealth เริ่มเข้ามามีบทบาท อีกหนึ่งจุดเด่นของ เอฟ สิบหก คือสมรรถนะด้านการรบอากาศมันสามารถต่อสู้แบบ dogfight ได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการเคลื่อนไหวที่คล่องตัวและแรงขับที่สูง พร้อมระบบค้นหาและติดตามเป้าหมายที่แม่นยำ ทำให้เป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวในสมรภูมิทางอากาศ นอกจากนี้ยังสามารถรับภารกิจโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้ในเวลาเดียวกันด้วยระบบควบคุมการยิงอัจฉริยะ แม้ว่าในปัจจุบันจะมีเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆเข้ามาเช่น เอฟ ยี่สิบสอง Raptor หรือ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ แต่ เอฟ สิบหก ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในหลายกองทัพอากาศทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่ต้องการเครื่องบินขับไล่ที่มีขีดความสามารถสูงแต่มีงบประมาณจำกัด Lockheed Martin ยังคงเดินหน้าผลิต เอฟ สิบหก รุ่นใหม่โดยเฉพาะในเวอร์ชัน เอฟ สิบหก วี ที่ได้รับความสนใจจากหลายประเทศ เช่นบัลแกเรีย ไต้หวัน บาห์เรน และล่าสุดคืออินโดนีเซีย จากประสบการณ์ในสนามรบจริงหลายสมรภูมิ ตั้งแต่สงครามอ่าวเปอร์เซีย ปฏิบัติการในคาบสมุทรบอลข่าน อัฟกานิสถาน ซีเรีย และยูเครน เอฟ สิบหก ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นเครื่องบินที่เชื่อถือได้ พร้อมทั้งปรับตัวเข้ากับยุคสมัยใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่ในสนามรบเท่านั้น เอฟ สิบหก ยังมีบทบาทในด้านการแสดงผาดโผนทางอากาศอย่างเช่นทีมบินผาดแผลง Thunderbird ของกองทัพอากาศสหรัฐที่ใช้ เอฟ สิบหก ในการแสดงอย่างน่าตื่นตาตื่นใจทั่วโลก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสมรรถนะด้านการบินและความแข็งแกร่งของเครื่องได้อย่างชัดเจน ในมุมมองของผู้ที่ชื่นชอบเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความคล่องตัว ความยืดหยุ่นและความสามารถในการป้องกันประเทศที่ครอบคลุมหลายมิติ เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและประสบการณ์การรบได้อย่างลงตัว และยังคงมีอนาคตที่สดใสในตลาดอาวุธนานาชาติ